ยาย วุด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  วุดวุด ไหน ไหนไหนไหน ไม่มีแล้ว ไม่มีใครมาแล้ว ไม่มีใครมาแล้ว อุ้ย ดูดู โอ้ย ไอ้แดงกลับบ้านเหรอ กลับบ้านเหรอแดง กลับบ้านเหรอ โอ้โห อยู่ข้างใน อู้ดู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 ทุกคนดู <laughs> งงงง โอ้โห อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน แดงบอกว่าจะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว เบื่อแล้ว อยู่นานแล้ว กลับบ้านแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้ว เหนื่อยแล้ว เจไปซื้อกับข้าวพี่น้อง ขังไว้ในบ้าน <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง มึงบัดนี้ พอเจเปิดประตู ฟ้าวออกไปเลยเบิ่ง <laughs> ยืนงงเลย เจสิปิดประตูเด้อบัดทีนี้ ไปเจ้าของสิตามหา เบิ่งบาดที่นี่เจ้าแบ แบบอกว่าไม่ไปเว้ย ยังอยู่ เอ้ย เอ้ย อุ้ย รีบรีบรีบหลาย รีบหลาย โอ้ย เบิ่ง แบบอกว่ายังไม่ไปเว้ย ยังไม่ไป แต่ว่าเจ้าแดงไปแล้วพี่น้อง แดงว่า เออ อยู่โดนแล้ว กลับบ้านก่อนเดี๋ยว เจ้าของสิตามว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเจ้าแบนี่ยังเว้ย ยังไม่กลับ ไอ้แดงกลับบ้านแล้ว แดงกลับบ้านแล้ว เพราะว่าขังไว้อยู่ในนี่อยู่ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เจไปซื้อกับข้าวมาพี่น้องเบิ่ง ไอ้แต่ว่าขังไอ้สองตัวนี้ไว้ เพราะว่าแกเข้ามาไง ตอนกำลังสิออกไปเนาะ ก็เลยขังไว้นำกันสี่ตัวนี่ แต่ว่าเจ้าแดงอันแบบมาอยู่โดนแล้วก็เลยออกไปเนาะ พอเปิดประตูนี่ออกไปเลย <laughs> แต่ว่าเจ้านี่ยังบ่ออก เจ้านี่ยังบ่ออก แล้วอยู่ก่อนเจ๊ มีอะไรกิน มีอะไรกินดีๆเปล่าเจ๊ เออ เอากันมักคลิปเจ๊ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง วนไปซื้อบักม่วงมาพี่น้อง